แต่งแล้วจ้า ปูไปรยา ควงแฟนหนุ่มเข้าพิธีวิวาห์แล้ว เจ้าสาวสวยละมุนมากๆ ถือฤกษ์ดีเมื่อช่วงเช้าวันที่ 12 พฤศจิกายน 2566 ตามเวลาของประเทศไทยสำหรับนางเอกสาว ปูไปรยา ลุดเบิร์ก ควงแฟนหนุ่มชาวต่างชาติที่มีอายุต่างกันถึง 12 ปี เข้าสู่ประตูวิวาห์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยปูไปรยาได้จัดงานแต่งขึ้นที่ลอสแอนเจลิสประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งบรรยากาศอบอวลไปด้วยความรักที่คู่บ่าวสาวมีให้แก่กัน รวมไปถึงกลิ่นอายของความอบอุ่น จากคนในครอบครัว และแขกเหรื่อที่เดินทางไปร่วมเป็นสักขีพยานรักให้กับคู่ของเธออีกด้วย งานนี้นอกจากแฟนๆ จะเข้ามาร่วมแสดงความยินดีกันอย่างคับคั่งแล้ว หลายคนเอ่ยปากว่าปูไปรยาในชุดเจ้าสาว สวยละมุน แบบไม่มีที่ติ แอดมินขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะคะฝากกดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรา คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ